ความดีคือขยันทำไว้เถอะมั่นคงเอาไว้อะยังไงก็คุ้มครองคนดี มันมีวิกฤต สี่สิบ พ่อไม่มีเงินไปหมุนธนาคารเราเป็นหนี้โอ้โหมันยากมากกับการที่จะรอดมาได้ถึงทุกวันนี้ เราเจ้าของธุรกิจจะต้องยอมรับทุกอย่างแทบจะไม่มีเงินเดือนเพราะว่าคุณพ่อก็ต้องเอาเงินให้พนักงานจำได้ว่าพ่อเครียดมากเราโหนกระแสมากเทนกับแม่นั่งทำแซนด์วิชขายโอ้คุณแม่ต้องตื่นตีสี่เทนก็ตื่นตีห้ามาช่วยทำมาช่วยแพ็คทำเป็นร้อยชิ้นแม่ไปส่งเทนที่โรงเรียนเทนเอาแซนด์วิชไปเรียงบน shelf ที่ร้านค้าโรงเรียนก็เรียงกันทุกวันถ้าไม่มีของเหลือดีมากอะขายหมดไอ้ทุนตรงเนี้ยมันก็ปลดภาระที่บ้านอดทนทำมาแล้วพ่อเองก็ทำธุรกิจไปทำที่บริษัทไปเพราะว่าคุณพ่อเครียดพ่อเลยไม่มีทางออกพ่อก็เลยมาทำบุญทุกวันอาทิตย์เป็นภาพนั้นที่ทำให้เทนเห็นว่าพ่อมีทางออกยังไง คุณพ่อทานศีลภาวนาครบแล้วคุณพ่อศีลเนี่ยทำตามที่คำสอนเลยคือไม่โกหกซื่อสัตย์จริงใจกับลูกค้าจริงใจกับซัพพลายเออร์จริงใจกับโรงงานไม่มีก็บอกไม่มีขอร้องเขาพูดตรงๆมันทำให้เห็นภาพว่ามันไปได้ทำอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ สี่สิบ จน หก ปีนะคะแล้วธุรกิจเริ่มฟื้นแต่ก็ยังไม่ขาดการมาวัดและทำบุญอันเนี้ยเห็นว่าความดีคือขยันทำไว้เถอะมั่นคงเอาไว้อะยังไงก็คุ้มครองคนดีจริงๆมันถึงขั้นที่แบบจบแล้วนะธุรกิจพอแล้วจบเลยไม่ต่อแล้วอะแต่ว่าอยู่ดีๆก็ไปต่อได้ บริษัทคุณพ่อนำเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้าสเมกเม็กซ์มินิเมกอันนี้ก็มีขายอยู่ที่โฮมโปรเซ็นทรัลโรบินสันไทยวัสดุบุญถาวรเข้าห้างเกือบทุกช่องทางแล้วก็เริ่มขายออนไลน์แล้วตอนนี้ขายแสนสิริแลนด์แอนด์เฮาส์ไปเป็นแต่ละโครงการคือต้องยอมรับว่ายุคสองของธุรกิจมันโหดนะยุคพ่อ baby boomer เริ่มต้นธุรกิจทำยากลำบากยุคหนูเนี่ยยุคต่อก็ยากอีกแบบพ่อเขาก็มีทีมแต่ละแผนก set up ระบบเรียบร้อยเราเป็นเด็กรุ่นใหม่เข้าไปอือหือเลยอะยากกับการที่ว่าทำไงให้เขายอมรับและทำยังไงให้คนรุ่นเราที่เป็นเพื่อนร่วมงานให้เขายอมรับได้ด้วย ที่บ้านลูกหลานจะมาทำงานกฎต้องเป็นกฎเหมือนพนักงานตอกบัตรนะคะสแกนนิ้วมาสายไม่สาย <laughs> แต่ไม่มีวันลาออก <laughs> ลาออกไม่ได้ความยากอยู่ตรงที่ว่ามันเครียดนะหุยเราแรงมากก็ไม่ได้เอาแต่ใจก็ไม่ได้ก็ต้องเป็นงานคือคิดว่าหุยอยากได้แบบนี้ใช้ทักษะของตัวเองที่ไปเรียนมามาปรับปรุงองค์กรที่มีอยู่มันความคิดตัวเองอะค่ะมันต้องความคิดแต่ละคนด้วยแล้วเขาก็ไม่ได้ฟังเรายังไม่มีผลงานเลยใครจะมาฟัง เวลาเราทำงานกับการค้าขายทุกเช้าเราจะต้องดูยอดขายแล้วก็สรุปเป็นเดือนๆไปมันเป็นความกดดันเรื่อยๆโดนคอมเมนต์ทีก็ร้องไห้ทีเราเก็บอารมณ์ไม่อยู่ไงคะเป็นคนจริงจังกับการทำงานกลับไปนอนคิดแต่เรื่องงานก็จะเริ่มปวดตัวปวดหัวนอนไม่หลับเครียดสะสมทางออกคืออะไรนั่งสมาธิ พ่อคุณแม่พามาวัดตั้งแต่เจ็ดขวบคือที่วัดสอนให้นั่งสมาธิคือรู้ว่าดีแต่ไม่ทราบว่าเราจะเอาไปใช้งานได้ยังไงพอโตขึ้นเจอปัญหาเราหาทางออกไม่ได้จนกระทั่งนึกขึ้นได้ว่าก็เรามาวัดทุกวันอาทิตย์ก็เลยกลับมาใส่ใจลองนั่งสมาธิน่าจะเป็นทางออกคำสอนของหลวงพ่อคือเมื่อหยุดนิ่งปัญหามันจะหมดไปพอนั่งสมาธิปุ๊บรู้สึกว่ามีความสุขมีความสบายมันเป็นอารมณ์ที่แบบเกิดขึ้นพร้อมกันพอเราฝึกทุกวันมันก็เหมือนสะสมทุกวันก็สังเกตตัวเองว่าอารมณ์เริ่มดีขึ้นสติดีขึ้นคนอื่นเขาบอกเลยว่าเทนใจเย็นขึ้นหยุดแล้วฟังมากขึ้นเห็นใจซึ่งกันและกันพอเราฝึกตรงนี้ไปเรื่อยๆเวลาคำพูดอะไรมันจะนุ่มนวลอัตโนมัติด่าว่าทอมันเริ่มลดลงคนเริ่มเข้าหาเรามากขึ้น ที่ทำให้คนรุ่นเก่ายอมรับนะเป็นว่าเทนเป็นคนฟังก่อนเดี๋ยวเราจะนำเสนอไปในจังหวะที่มันควรจะเป็นแล้วหลวงพ่อทัตตะหรือหลวงพ่อธรรมะสอนว่าต้องอ่อนน้อมถ่อมตนพอไปเข้าหาผู้ใหญ่คนรุ่นเก่าก็จะแบบมีอะไรให้หนูทำงานไหมคะอันนี้พี่ช่วยแนะนำตรงนี้หน่อยหนูไม่เป็นจริงๆก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความอ่อนน้อมถ่อมตนที่ได้มาจากการฝึกที่วัดเทนไหว้ทุกคนแม้กระทั่งตั้งแต่แม่บ้านยันพนักงานคนขับรถพนักงานยกของเทนไหว้หมดอันนี้เทนว่าน่าจะซื้อใจแล้วเขาชอบทันที ลักษณะพ่อค่ะเวลาเขาต่องานเขาจะมีทำให้ดูทำด้วยกันปล่อยเดี่ยวทีเนี้ยไอ้ช่วงทำให้ดูทำด้วยกันเขาถ่ายทอดมาให้เทนหมดแล้วตอนนี้เขาปล่อยเดี่ยวและเทนก็เริ่มดึงงานเขากลับมาแล้วเขาก็สบายใจเป็นหนึ่งปล่อยที่ถนัดที่สุดก็คือเลือกสินค้าเข้ามาขายก็เป็นหัวใจของบริษัทด้วยแต่ที่บริษัทก็จะมีหลายแบรนด์ที่ตัวเองดูชื่อแบรนด์มินิเมกบริษัทสเกลมันใหญ่ขึ้นตอนนี้ก็จะมีทีมทำงานพร้อมกับว่ามีคุณพ่อกับพี่ๆที่เป็น senior เขาคอย guideline เทนควรจะต้องทำอันนี้แล้วนะอนาคตมันก็ต้องขึ้นไประดับบริหารมันก็จะมีบันไดให้เราเดินขึ้นไปเรื่อยๆ ขอบคุณหลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อทัตตะแล้วก็วัดพระธรรมกายเพราะว่าวัดมีท่านแล้วท่านทำให้รู้สึกว่าพุทธศาสนาเป็นพุทธศาสนาจริงๆมีทางแสงสว่างมีทางแห่งความสุขแล้วมันมีที่พึ่งของจิตใจจริงๆอันนี้เชื่อจริงขอบพระคุณค่ะ